อัดคลิปต่อ ต่อไปจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์ม mod cut off นะ พี่ผมเนี่ยมี mod มากมายมหาศาลเลย ผมจะ cut off ยังไงดี mod อันไหนควรเก็บ mod อันไหนควรจะล็อก mod อันไหนควรจะย่อย mod อันไหนควรจะเก็บไว้ผสม เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีกว่า เริ่มจาก mod ที่เราควรเก็บ mod ที่ควรเก็บก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงว่า mod มันดีหรือไม่ดี คือแค่ควรเก็บห้ามย่อย โอเคปะ อ่ะ ก็คือ mod ที่มี orb สีเขียวขึ้นไปฮะ mod สีขาวเนี่ยควรเอาไปย่อย เห็นไหมสีขาวเนี่ยคือเห็นจุดสีขาวไหมฮะ เห็นจุดสีขาวป่ะ ถ้าเกิดมีจุดสีขาวมากกว่า 2 จุดขึ้นไปควรเอาไปย่อยในโต๊ะย่อยได้แล้ว นะฮะ โอเคป่ะ สมมติน้องไปฟาร์ม mod มา ไปฟาร์ม mod มา แล้วไปได้ mod มาปุ๊บ mod เนี่ยมี orb ขาว 2 ช่อง 1เอาความจริงอะ1ช่องก็ควรย่อย แต่ถ้าเกิด 2 ช่องเนี่ยขั้นต่ำคือเจอ mod ขาวที่มี orb รอง mod ที่มี orb รองสีขาว 2 ช่องเนี่ย2รูเงี้ยเอาไปย่อยซะ เพราะว่าตีบวกขึ้นไป orb มันก็ได้ไม่สูง stat มันได้ไม่สูงฮะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะงั้น ถ้ามี orb ขาว2รู2ช่องย่อยได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มเล่นแล้ว mod น้อย อันนี้พูดถึง mod น้อยนะ ถ้า mod น้อยเก็บไว้ใช้ก่อนได้ ถ้าเกิดน้องบอกว่าเอ้ยพี่ผม mod น้อย ผมไม่ได้ mod เยอะ เพราะงั้นผมขอใช้ก่อนได้ไหม ไม่ค่อยมี mod ใช้เลย เก็บไว้ก่อนได้ครับ แต่ถ้าเกิดฟาร์ม mod แบบขยันฟาร์มมาก mod เยอะแล้วพี่ผม mod เยอะมาก ผมควรจะย่อย mod อะไรดีบ้าง mod มันเยอะไม่รู้คัดยังไงคัดไม่ถูกอ่ะก็ทำตามพี่เลยครับ ก็คือ คัด mod โดยการดูซิว่ามันมี orb ขาวกี่รู ถ้าเกิด orb ขาว2รูเงี้ยอ่ะเอาไปย่อยได้เลยฮะ orb ขาว3รู4รูเนี่ยย่อยได้เลย เหลือ1รูไว้ก่อน เผื่อไว้ผสมในอนาคต เนี่ย2รูย่อยเลยฮะ ถ้ามี2รูย่อยเลย เริ่มต้นอย่างแรก ย่อยๆไปเลย ถ้ามี orb ขาว2รูขึ้นไป อ่ะต่อไปแล้วทีนี้อ่ะพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า mod อันไหนดีหรือ mod อันไหนเกลืออ่ะ ทีนี้ mod ที่ดีควรจะมี orb อะไรบ้าง mod ที่ดีควรจะมี orb อะไรบ้างวะ <laughs> mod ที่ดีควรจะมี orb ดังต่อไปนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความให้แล้วกันหลักๆเลยนะฮะก็คือปืนทุกปืนใช้อะไรฮะ weapon damage weapon ใช่ไหม weapon damage ทุกปืนได้ใช้นะ weapon damage weapon damage weapon damage โอเคป่ะ ปืนทุกปืนได้ใช้ orb weapon damage 2ปืนทุกปืนจะได้ใช้ orb ก็มีถ้าเกิดเป็นเล่น Blue Eye เล่นอะไรเงี้ยฮะ weapon damage คู่ elemental damage weapon damage คู่ weak spot นะ คือหลักๆ weapon damage ต้องมีอ่ะ weapon damage คู่ weak spot weak spot weak spot Crit damage crit damage แล้วก็ element ถามว่าทำไมถึงมันต้องแบบพี่ต้องพิมพ์ slash อะไรอย่างงี้ด้วยทำไมอ่ะ เพราะว่า Weak Spot Crit Damage และ Element ไม่สามารถอยู่ใน mod ชิ้นเดียวกันได้ ถ้า Weapon Damage คู่ Weak Spot ปุ๊บ คือใน mod ชิ้นนั้นจะไม่มี crit dam ไม่มี Element ถ้า Weapon Damage คู่ crit dam จะไม่มี Weak Spot และ Element ถ้า Weapon Damage คู่กับ Element จะไม่มี Weak Spot กับ crit dam นึกออกไหมคือมันจะคู่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้ถามว่าน้องก็ต้องไปดูปืนน้องเองว่าปืนของน้องเล่นปืนสายอะไร ถ้าน้องเล่นปืน Blue Eye น้องต้อง weapon damage คู่ weak spot เล่นปืนพกระเบิดก็ weapon คู่ crit dam หรือคู่ element ก็ได้ ถ้าเกิดปืนน้องเล่นเน้นธาตุเน้นแบบเน้นธาตุก็ weapon damage คู่ element ต่อไปแถวที่3แถวที่3เนี่ย op อะไรดี แถวที่3เนี่ยก็ op อะไรก็ได้ความจริงอะแต่ว่าถ้าเกิดเอาดีๆเลยนะ Magazine Capacity หรือ Reload Speed Magazine Magazine หรือ Reload Speed Reload ประมาณนี้ อันนี้คือแถวที่3โอเคป่ะสองแถวบนนี่สำคัญมาก แถวที่ 4 สุดท้ายนะฮะ ถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องจะเป็นเล่นสาย PVP น้องควรจะมี Weapon Reduce หรือ Status Reduce ครับ Weapon Reduce Weapon Reduce ใช่ป่ะ หรือ Status Reduce นี่คือสาย PVP โอเคป่ะ สาย PVP off ประมาณนี้ นี่คือ mod สาย PVP Weapon Damage แล้วก็คู่กับ Weak Spot Crit Dam Element ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น Weapon Reduce Status Reduce ส่วนอันนี้ผมเพิ่มให้แถวหนึ่งไอแถวที่3เนี่ยเอาเป็น HP เปอร์เซ็นต์ด้วยเผื่อได้ HP เปอร์เซ็นต์มาHP เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ นี่คือ op ที่ควรคัด op ลองนะฮะ ส่วนอันนี้คือ mod ที่เป็นใช้งานได้แบบไปได้ทุกที่ PVP ก็ได้นะ ต่อไปฮะ เราจะพูดถึง mod สาย PVE mod สาย PVE เราก็แค่เอา Weapon Reduce Status Reduce ออกนะฮะ โอเคป่ะ ถ้าเกิดเป็นสาย PVE นะฮะ เมื่อกี้พูดถึง off PVP นะ ถ้าเป็น PVE เอา off อันล่างออก Weapon Reduce Status Reduce เอาออก เอาออกออก ใส่เป็น Grade 1 แทนฮะ Grade 1 Grade 1 คืออะไรครับ Grade 1 ก็คือบอสฮะ Grade 1 Elite เนี่ย Elite โอเค นี่ฮะ op ประมาณนี้ ง่ายๆเลย ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ป่ะ การคัด op นะ รู้ stat แล้วนะว่า op ต้องดันประมาณไหน ต้องหา stat ประมาณไหน ทีนี้เราก็นั่งคัดซิว่า op ไหนมันเข้าท่าเข้าทางบ้างแล้วลองตีบวกดู อ่ะ ถ้างั้นผมเอาอันนี้ไว้ข้างๆแล้วกัน ข้างบนแล้วกันตรงนี้ โอเคป่ะ เออ อ่ะทีนี้มานั่งคัด op ทีละชิ้นดูซิว่ามี op ไหนที่เข้าท่าเข้าทางบ้าง op ไหนที่เข้าท่าเราก็กดตัว C เพื่อล็อกไว้ นึกออกไหมเราก็ไล่ดูเลย ปกติแล้ว mod ที่ผมชอบใช้คือ Momentum Up ถูกไหมอ่ะผมก็ดู Momentum Up ซิ อันนี้มี Elite เอาไว้ลงดัน PVP ได้เอ้ย PVE ได้ มี Reload Speed Max HP Magazine Capacity ไม่มี Weapon Damage ไม่มี Crit Damage เลยตัดทิ้งฮะ แต่ถามว่าตัดทิ้งนี่คือเอาไปย่อยไหมไม่เพราะว่ามันมีสีฟ้าค่อนข้างเยอะมี orb ขาวแค่ชิ้นเดียวเอาไว้ผสมนะฮะ อันนี้ orb ขาว2รูงั้นตัดทิ้งไปเลยอันนี้ orb ขาว3รูตัดทิ้งนะฮะ เราก็นั่งคัด orb ไปฮะมี orb ขาว2รูคือเอาไปย่อยทิ้งให้หมด2รูขึ้นไปอ่ะ แล้วก็นั่งคัด orb ไปพยายามหา orb แบบดีๆฮะ สีถ้าเกิดมี orb ขาวเยอะก็ไปย่อยกันก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปย่อย mod ขาวทิ้งให้หมดก่อนแล้วกัน อ่ะส่วนต่อไปฮะไอ้ mod ที่เป็นเข็มฉีดยาแล้วมีสีม่วงกับสีเขียวแล้วสีขาว2อันเนี่ยถามว่าเก็บดีไหม น้องคิดว่าควรเก็บไหมเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าเกิดน้องไม่มั่นใจเอาไว้ตอนผสมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือน้องจะย่อยเลยก็ได้ แม่ลังเลอะเอาไงดีวะ ย่อยเลยแล้วกันสีขาว2รูผม mod เยอะ คำถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงเลือกย่อย mod ทำไมถึงไม่เก็บไว้ผสมล่ะ อ่ะน้องเดี๋ยวพี่จะบอกเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกย่อย mod ครับทำไมถึงไม่ผสมมาเดี๋ยวจะบอกเหตุผล น้องครับถ้าเกิดน้องเอา mod ที่มีรูขาวเยอะๆไปผสม mod ที่ออกมามันจะเป็น orb ต่ำครับ orb มันจะไม่สูงเดี๋ยวพี่ใช้ดูนะสมมติว่าพี่ผสม mod ใช่ไหม พี่เลือก Violent ปึ๊บปึ๊บกด auto fill น้องสังเกตไหมมันจะการันตีได้ orb อะไรฮะการันตีได้ orb ฟ้าและก็ orb ม่วงนี่ฮะ นี่เห็นไหมมี mod สีม่วงสีขาวกี่รูนี่หลายรูเลย สมมติพี่เปลี่ยนใหม่พี่ไปหา orb แบบผมพี่เอา orb นี่มาใส่แล้วกันผมปลดล็อกก่อนใส่ปุ๊บนะฮะมันก็จะได้ดีขึ้นคือพยายามเอา mod ที่มีรูขาวๆออกไปให้เยอะที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะเอาการันตี orb สูงๆนะฮะพยายามเอา orb ขาวๆเยอะออกเยอะๆฮะสมมติว่าผมใส่ orb ขาวเยอะเลยเนี่ยผมเอา orb ขาวใส่ พยายามหา orb ขาวใส่ผมจะลองใส่ orb ขาวลงไป ดูนะ เนี่ยผมจะเอา orb ขาวใส่เอานี้ออก เอานี้ออก ผมจะใส่ orb ขาวไปเยอะๆแล้วคุณจะดูนะว่าตอนที่มันผสมออกมาจะเป็นยังไง ไอ orb ขาวอยู่ไหนเนี่ย นี่ orb ขาว ใส่ไปปุ๊บ หา orb ขาวหลายๆรูมาใส่ คือเวลาผสมออกมาแล้ว orb มันจะเป็น orb ต่ำนะครับ พยายามอย่าเอา orb ขาวมาใส่เยอะ นะฮะ orb มันจะเป็น orb ต่ำ มันจะไม่คุ้มนะครับ คือเวลาผสมออกมา orb มันจะเป็น orb ต่ำมันจะไม่ได้ orb สูง นะฮะพยายาม orb ขาวเนี่ยพยายามถ้าเกิดทิ้งได้ก็ทิ้งซะ พยายามเก็บ orb สูงๆไว้ ประมาณนี้ฮะอันนี้คือข้อแนะนำ แต่ว่าถ้าเกิดน้องบอกว่าไม่มั่นใจว่าจะย่อย mod ชิ้นไหนทิ้งดีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้สำหรับคน mod น้อย เวลาที่เราจะย่อย mod นะฮะก็ ให้กดที่โต๊ะนะแล้วก็กดไปที่ mod นะ ส่วนตัวแล้วเวลาวิ่งเก็บ map มันจะมี mod ม่วงใช่ไหมเราก็ย่อยให้หมดเลยฮะเรากดติ๊กถูกย่อยหมดเลยเพื่อเอาเศษ mod มาอัปเกรด mod ต่างๆส่วนตัวแล้วผมล็อก mod หัวใจไว้เอาไว้ใช้ ตอน PVP ตอนนั้นคือผมหา mod หัวใจสีทองไม่ได้ผมก็ใช้แบบล็อกไว้ใช้สีม่วงไปก่อน อันนี้คือการคัด orb คัด mod ประมาณนี้ ทุกคนรู้แล้วนะว่า off ประมาณไหน Weapon Damage Weak Spot Crit Dam Element นะ HP Get 1 Elite Weapon Reduce Status Reduce ประมาณนี้ off ที่ต้องการ ควรทำ mod ไว้2เซต เซตหนึ่ง PVP เซตหนึ่ง PVE ครับ ประมาณนี้ฮะ